สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ
ที่ห้องประชุม สิบสอง สิงหามหาราชินี วัดพิชัยสงคราม ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรปราการ จัดงานวันสตรีสากล และการประชุมเวทีสมัชชาครอบครัว ประจำปี พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีนายวิโรจน์แจ้งพลอย พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานเปิดงานวันสตรีสากล พร้อมกับมอบเกียรติบัตรให้แก่สตรีและนักพัฒนาสังคมดีเด่นจังหวัดสมุทรปราการ จำนวนทั้งสิ้น สิบแปด คน สำหรับการจัดงานดังกล่าว ทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกับคณะกรรมการพัฒนาสตรีประจำจังหวัดสมุทรปราการ และสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยประจำจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีกิจกรรมต่างๆประกอบด้วย การจัดนิทรรศการส่งเสริมความรู้ การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของกลุ่มองค์กรสตรี การบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสตรีและครอบครัว การประชุมกลุ่ม โดยมีผู้นำสตรี ผู้แทนองค์กรสตรี ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เด็ก เยาวชน ผู้นำชุมชน และผู้แทนครอบครัวกว่า สามร้อย คนเข้าร่วมโครงการ ทั้งนี้เพื่อเป็นการเสริมสร้างองค์ความรู้ต่างๆ ให้สตรีได้ตระหนักในบทบาทหน้าที่ และเกิดความภาคภูมิใจในความเป็นสตรี และเป็นการสะท้อนถึงภาพรวมของปัญหาด้านครอบครัวในจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อระดมความคิดหาทางแก้ไขปัญหา และป้องกันกับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้น สำนักข่าว พี เอ็น เอ็น News รายงาน
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ